มันเยอะมาก มันกำลังตัวใหญ่ไง มันก็เลย
กินเก่งมาก
มันกินเก่งอะ่ะ
กินเก่งมากคุณ
ยุงกัดปะเนี่ยมานี่ลูก
มา
ให้อาหารกบทีนี้ บ่อเนี้ย บ่อเนี้ย บ่อนี้ดูมัน ดูมันเกาะ
มันเกิดมันเกิด
เออ
ไปให้ทางนู้น
โหรีบให้เลย ยุงเยอะมาก
นะให้พี่เปิ้ลเดินไปให้เองนะคะ พี่เปิ้ลจะเดิน
โหยุงกัดตรงแก้มน้องอะ
มา
พี่เปิ้ลให้อีกแล้ว มานี่มาให้แม่ให้มันอีก อืมเออห้ามเท ห้ามเทไม่เอา ไม่เทค่ะไม่ ต้องหวานให้มันอย่างนี้ กบ ต้องแยกไซส์ละ ไซส์ใหญ่ละ ไซส์ใหญ่ก็มี ไซส์เล็กก็มี
มาทุกคนมาบ่อนี้กันบ้างโอ้ยเกลี้ยงเลย
เอาให้มันอีกดิลูก นิดนึง หมด
หมดแล้ว
อ้าว เหรอ
หมดแล้ว